สวัสดีค่ะ ขอพูดตรงๆ หนุ่มกรรชัยลั่นถึงพ่อบอยหลังพู่กันดิวได้รับการช่วยเหลือ หนุ่มกรรชัย ขอพูดตรงๆ พิธีกรโหนกระแสได้ออกมาพูดข้อความฝากถึงพ่อบอย พ่อของพู่กัน หลังได้รับการช่วยเหลือใช้หนี้ค่าสินสอด หนุ่มกรรชัยเคลื่อนไหวจากกรณีดิวธีรพัฒน์ เสื้อผ้าพ่อค้าพาฟินอินฟูดังเข้าช่วยเหลือน้องปอกับน้องพู่กัน คู่รักที่ต้องเลิกลาในรายการโหนกระแสทั้งที่ยังรักกันอยู่ แต่เรื่องเกิดมาจากพ่อฝ่ายชายเพียงคนเดียว โดยได้โพสต์ข้อความว่า พี่ดิวขอเป็นพี่ชายมาสานต่อใช้หนี้งานแต่งงานให้ 200,000 บาท ให้น้องอีก 200,000 เงิน 400,000 วันนี้ พี่ไม่เสียดายเลยวันนี้ พี่ขอ support หนูสองคนและพี่จะรอวันที่หนูประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้น้องทั้งสองกลับมารักกันนะครับ พี่แอบเชียร์อย่าลืมกันในวันที่ลำบากมาด้วยกัน และอย่าลืมเลย พี่หนุ่มกรรชัยโหนกระแสและพี่ดิวธีรพัฒน์คนนี้ด้วยนะ พี่ขอให้น้องทั้งสองคน ทั้งพู่กันและน้องปอ มีงานมีเงินเยอะๆ มีคนรักมากมายทั่วประเทศเลยครับ จำคำพี่ดิวไว้วันไหนที่รวยขึ้น หรือมีเงินอย่าให้เงินมันมาเปลี่ยนนิสัยของเราและตัวตนเรา น้องสองคนจงรักษาความดีและสัจจะวาจาที่คุณแม่หนูสอน สำคัญที่สุดคือต้องขอบคุณคนที่มีบุญคุณกับเราเสมอ รักน้องทั้งสองคนพู่กันแมงปอ ล่าสุดหนุ่มกรรชัยพิธีกรโหนกระแสได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า การช่วยเหลือน้องพู่กันกับน้องแมงปอเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่หวังว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้ คงไม่ทำให้พ่อบอยลอยตัวนะครับ พ่อบอยยังคงต้องใช้หนี้แม่รำเพยนะครับ เรายังมองคุณอยู่นะพ่อบอย ขอบคุณทีนิวค่ะ